ปีนี้ไม่มีตัวบีเวอร์ให้เห็นเลยนะทุกคนจ๋าเพราะว่าหน้าหนาวเขาไม่ขึ้นมานะ แต่หน้าร้อนจะเห็นเยอะมากเลย รถไฟเข็นของไปแล้วทุกคนนู่นเห็นไหม เย้ รถไฟเข็นฟืนนะคะ โอ้โหเยอะมาก โอ้ นี่ เห็นไหมคะรถไฟ เข็นฟืนแบบ โอ้โหทุกคน เข็นฟืนเข้าไปขายนะคะนี่โอเค ที่นี่เป็นเอ่อ เมืองทือลิงเงินนะคะจะเป็นแบบป่าเขาเยอะมากนะคะทุกคน โอเคชิ้นสุดท้ายดิฉันจะโยนไปนะคะเดี๋ยวเป็ดเขาก็จะไปรอกินตรงนู้นนะคะทุกคนชิ้นสุดท้ายแล้ว โอเคไปเลยนะคะ วันนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆให้เพื่อนๆได้ดูนะคะแม่น้ำ Saale หรือ die Saale ซานเฟดนะคะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านของคุณลุงข้ามถนนไปนะคะบริษัทคุณลุงก็อยู่ใกล้ๆตรงนี้นะคะดิฉันเดินมาปรากฏว่า บริษัทปิดแล้วนะคะบางทีก็ ไม่มีใครอยู่นะคะเพราะว่า ทุกคนออกไปต่างจังหวัดหมดนะคะคุณลุงก็ไปประมาณ สองสาม วันพรุ่งนี้กลับประมาณดึกๆนะคะทุกคน แล้ววัน เราจะมีเวลาอยู่นี่อีกวันอาทิตย์วันจันทร์นะคะอังคารนี้ก็จะเข้าไปที่ฟรังก์เฟิร์ตแล้วก็วัน พุธดิฉันก็บินกลับประเทศไทยนะคะทุกคนต้องไปทำเรื่องกลับมา เรื่องเรียนนะคะต้องไปต่อวีซ่าที่ประเทศไทยนะคะที่นี่ต่อไม่ได้ค่ะทุกคน โอเคค่ะวันนี้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะเย็นมากทุกคนลาไปก่อนพระอาทิตย์ก็ลับขอบฟ้าไปแล้วนะคะพอช่วงบ่ายมานะคะมืดเร็วมากแล้วก็เย็นเจี๊ยบเลยทุกคนวันนี้ ไปก่อนจ้าบ๊ายบายพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ